I never made it, but I know faded mix emotion. Got statement, and I reading slow, So I can ครับคลิปนี้จะพามาเล่นเซิร์ฟนะครับครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันไม่เคยลองเล่นเลยวันนี้มาที่ภูเก็ตนะครับมาลองเล่นครั้งแรกแต่เดี๋ยวอีกวันจะไปที่ Memory Beach บารพังงานนะครับ ผมนี้ว่าลองเรียนก่อนเดีไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมัติดตามกันดู Mission Mission Control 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 Another reason to breathe this an air. And now we made for ourselves. This won't be the last time. i oh, never in my life ever seen the skylight up like this. Time you're lost, I wonder if you know your best I'm reading when I can and I only hope you're watching this I hope you know that I exist Mission control, do you read me? Send me my co-op and lately Mission control, yeah my dream Let's go. S <S 2> <S 2> ได้แล้วโอ้หเหนื่อยไหมเนี่ยเา้าอออกเข้าแป๊บเดียวอนะออกนานมากเลยแต่สนุกดีนะต้องมาลองนี่ไงมีพี่ พี่ช่วยกบอร์ดใหนะ้ยังเหนื่อยเลยเนี่ยยังไม่ต้องมาเองเลยขึ้นไปยืนเข้าฝั่งแป๊บเดียวไปออกถึง ไปแล้วนะครับวันเรียนเซิร์ฟวันแรกสนุกมากเลยเ,เหนื่อยใช้ได้แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยกว่าจะออกไปกว่าเข้ามาแป๊บเดียวออกไปนานมากสนุกครับขึ้นๆได้หลายรอบเลยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวมาลองกันใหม่อีกวันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งเดีย๋ยวรู้เลยเดีย๋ยวรู้เลย